สวัสดีครับ สอนถ่ายภาพสวยนะครับ ตอนนี้เราจะนำเสนอวิธีการถ่ายภาพที่เรียกว่าการถ่ายแบบจุดตัดเก้าช่องนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการนำเสนอการถ่ายภาพที่ดูแล้วภาพจะไม่ธรรมดาครับ จะไม่น่าเบื่อเหมือนเราถ่ายกันปกติที่ เอ่อเอาภาพ เอาจุดเด่นของภาพไว้กลางภาพนะครับ มันจะดูน่าเบื่อนะครับ วิธีนี้จะทำให้ภาพมีความพอเหมาะพอดีนะครับ ได้ที่ว่างที่เหมาะสมได้อารมณ์นิดๆนะครับ โปรดติดตามเลยครับ ครับการถ่ายภาพแบบจุดตัดเก้าช่องนะครับ มีวิธีการไม่ยากครับ โดยให้เราแบ่งภาพที่เห็นนะครับ ด้วยสายตานะครับ แบ่งด้วยสายตาเป็นเส้นสองเส้นแนวตั้งแบบนี้ นะครับ เส้นสองเส้นแนวตั้งและ สองเส้นแนวนอนนะครับ แบบนี้โดยให้มีระยะที่ ห่างกันพอดีพอดีครับ หลังจากนั้นครับภาพก็จะถูกแบ่งเป็นช่องทั้งหมดเก้าช่องนะครับเก้าช่อง ไม่ใช่ช่องเก้านะครับเป็นเก้าช่อง และเกิดจุดตัดสี่จุดเป็นสี่แยกตามเส้นที่เราแบ่งนะครับ แบบนี้ จากนั้นครับ เราก็จะนำ จุดที่เป็นจุดเด่นจุดโฟกัสของรูปครับ รูปนี้ จุดเด่นก็คือ กระท่อมนะครับ กระท่อมหลังนี้ นะครับ ผมจะนำ กระท่อมนะครับ มาไว้ตรง จุดตัด นะครับ มุมล่างขวานะครับ มุมล่างขวามือแบบนี้ จากนั้นครับภาพก็จะเหลือด้านบน ด้านบนคืออะไร ด้านบนก็จะเป็นท้องฟ้า ด้านซ้าย ด้านซ้ายก็จะเป็นน้ำครับ สวยงามครับ แต่ถ้าเกิดเราแบ่งนะครับ เอาไปไว้มุมล่าง ซ้ายแบบนี้ ด้านขวาก็จะเป็น ภาพที่เราไม่ต้องการครับ เกิดนำมาไว้ด้านบน ก็ ด้านขวาด้านล่างก็เป็นภาพที่เราไม่ต้องการไม่สวยครับ เราก็จึง นำมาไว้มุมล่างขวาแบบนี้ครับ ด้านที่เหลือก็จะเป็นภาพที่สวยงามนะครับ สี่จุดนี้ต้องเลือกนะครับ ให้เหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ การถ่ายแบบนี้ครับ ภาพจะมีระยะช่องว่างระยะ ที่ว่างนะครับ แบบพอดีพอดี ภาพไม่น่าเบื่อครับ เหมือนเอ่อถ้าเกิดเรานำ จุดเด่นจุดโฟกัสครับ มาไว้ตรงกลาง ก็เป็นรูปถ่ายที่ธรรมดาธรรมดาครับ ที่เราเห็นกันจนเบื่อมันธรรมดาไปครับ นะฮะมันธรรมดาไปเราก็ย้ายไปนิดนึง หลบมุมครับ ภาพก็จะสวยดูดี มีสกุล <laughs> ถูกใจนะครับ กดติดตามช่องของเราเลยนะครับ เราจะมีคลิปสอนถ่ายภาพสวยๆแบบนี้ มาให้ท่านดูอีกเยอะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวยไหม